โอ้วันนี้มีประชาชนมาขอบคุณตำรวจแล้วด้วย
เอาบีบให้ท่านอย่างที่ผม
ต้องทำหากินครับ
ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันในฐานะโจทก์ร่วมของคดียูฟันนะคะอยากจะมาขอบพระคุณท่านพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์นะคะที่ได้ให้ความช่วยเหลือในการยึดทรัพย์คดียูฟันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถนะคะเป็นรถหรูนะคะแล้วก็อยากจะเชิญ ชวนประชาสัมพันธ์ ท่าน ผู้เสียหายท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังไม่ได้มีการยึดทรัพย์ในคดีนี้เลยนะคะช่วยมาติดต่อที่ปคบเพราะว่าทางปคบเนี่ยพร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งบัญชีทรัพย์ที่เหลืออยู่นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
นะครับ เดี๋ยวผมรับก่อน ครับ
ท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการครับ
แต่
ช่วยสรุปคดียูฟันให้เราทราบหน่อยเลยฮะ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ย ต้องขออนุญาตชี้แจงทาง ผู้แทนผู้เสียหายอย่างนี้นะครับ ผมคงเป็นได้แค่ตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ในการรับการปรับปรุงจากตัวแทนผู้เสียหายนะครับคดียูฟันเนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 58 นะครับทางผู้เสียหายทราบดี
ขอครับ ค่ะ
นะครับแล้วก็มี คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยก่อนหน้าผมอีกหลายคณะ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะท่านวิรชัยพลเอกวิรชัยทรงเมตตาเนี่ยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้ริเริ่ม จน ที่มาที่ไปจนถึงทุกวันนี้ นะครับไม่ใช่ผลงานของผมและก็คณะของปคบแต่อย่างใด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราเพียงแต่ดำเนินการกระบวนการให้ถูกต้องและก็ครบถ้วน นะครับตามกระบวนการที่ต้องเป็นไปตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวแทน
แต่ยังไงก็หลังจากนี้ก็ยังไง
รับมอบไว้ก่อน นะครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยว่า คนที่ยังไม่มีทรัพย์ให้มาหา เขาเรียกอะไรมา
มาทำตามขั้นตอนนะครับ
ทำตามขั้นตอนแล้วก็มาขอบัญชีรายชื่อ
นะครับ เดี๋ยว ให้ตัวแทนชี้แจงกับ
ค่ะ
ทางพี่น้องสื่อมวลชนเลยดีไหมครับว่าวิธีการเนี่ยที่ทำไงถึง
ได้ค่ะอ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
จะได้นะครับทางผู้เสียหาย จะได้เข้าใจวิธีการ คือบางส่วนมันก็
ค่ะ
อย่างที่ทราบ
รับทราบค่ะรับทราบ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของตำรวจโดยตรง
<laughs> ค่ะ
ต้องไปติดต่อที่ไหนยังไงนะครับแต่ตำรวจก็มีหน้าที่ในส่วนของการดำเนินการตามกฎหมายครับผม
อ๋อค่ะ ได้ค่ะรับทราบขอบพระคุณมาก
นะครับทรัพย์สินยึดมาตั้งแต่ปี 58 เนี่ยมีทั้งหมด 800 กว่ารายการ นะครับมันมีทั้งทรัพย์สินมีค่าแล้วก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการคืนตัวแทนผู้เสียหายไปบางส่วนนะครับเมื่อคดีสิ้นสุดนะครับส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดี นะครับจะมีหลายส่วนด้วยกันนะครับและคดียูฟันเนี่ย หลักคดีหลักปี 58 เนี่ย เราส่งฟ้องศาลไปบางส่วน แต่ก็ยังมีคดีฟอกเงินมีอะไรอีกนะครับมีการดำเนินการอยู่
ยังเหลืออีกหลายคดีที่ยังไม่สิ้น
ใช่ครับตอนนี้ทรัพย์สินเราที่ยึดไว้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในความ ดูแลของเราโดยเราฝากปปงไว้นะครับทางผู้เสียหายทราบอยู่
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าทางดิฉันอยากจะประชาสัมพันธ์นะคะก็คืออยากให้ผู้เสียหายท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้มีทรัพย์ที่ยึดนะคะช่วยมาติดต่อทางปคบได้นะคะ
ครับครับ
ทางปคบยินดีให้ความช่วยเหลือทุกอย่างนะคะแล้วก็มาดูบัญชีทรัพย์ของกลางได้ด้วยค่ะตรงนี้ค่ะค่ะ
ต้องขอบคุณท่านถ้า
ขอบพระคุณท่าน พลตำรวจตรี
ครับผม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ยึดทรัพย์ให้พวกเราวันนี้คงไม่มีเหลืออะไรให้เราเลยอัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นี้ต้องกราบขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ตำรวจ ที่ช่วยพวกเราจริงๆทุกหน่วยงานนะครับ
ด้วยค่ะตำรวจทุกหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือในคดีนี้ค่ะยึดทรัพย์มาทั้งหมด800กว่ารายการนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับผม ครับยินดีครับยินดีครับครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ